โด่งสุดยอดโด่งสุดยอดโด่งสุดยอด
เฮ้ยตำรวจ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 
วงแตกวงแตกวงแตกแหม อุ้ยวันนี้
เยอะแยะ
เป็นเรื่องของสอสอแขกรับเชิญเราในวันนี้นะคะคุณตุ่มชลิตเฟื่องอารมณ์ และมีแขกรับเชิญพิเศษคุณปูดอกกระโดนนะคะ
ที่จริงนะครับไม่ได้
และ ฮะอะไร
ไม่นี่คุณปูนี่ที่จริงไม่ได้มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษอะไรหรอกครับวันนี้นะครับก็จะมาเคลียร์เรื่องที่อยู่
ค่ะ
เปล่า
ตกลงกันเอง
ไม่มีอะไรขอบคุณคุณนุ้ยครับคุณนุ้ย
เหรอ คุณนุ้ยเชิญยิ้มค่ะ
นุ้ย ครับ
น้องแท้ๆเลยอ้าว
ไอ้โหน่งมันบอกพ่อเองเมาแล้วเอาแฟบสระผมไม่ซะ
เดี๋ยวเราพักกันแล้วเดี๋ยวพบกับคุณตุ่มชลิตในช่วงต่อไปค่ะ
สนับสนุนโดยเครื่องดื่ม M150 มีวิตามิน B6 และ B12 สูง
ตอนนี้ระวังระเบิดกันนะคะแต่ก่อนอื่นคุยกับพี่ตุ่มสักนิดหนึ่งพี่ตุ่มเนี่ยถือว่าเป็นพระเอกรุ่นเดอะที่มีงานเยอะมากตอนนี้มีละครกี่เรื่องฮะ
ครับ ตอนนี้ที่ยังไม่ได้ออกอากาศก็ประมาณ6 เรื่อง 7 เรื่อง
มาเห็นไหม
แล้วก็เวลาพักผ่อนเป็นไงครับ
พักผ่อนก็พักผ่อน
6-7 เรื่องเนี่ย
ตามกองถ่าย
โอ
จริงว่า
ครับเพราะว่ามีเวลาช่วงพักบางทีช่วงพัก2
้
ชั่วโมง 3 ชั่วโมงเราก็งีบละ
บทบาทของละครเรื่องนี้มาเป็นสส
สอสอเป็นไงฮะชอบไหม
ครับ ก็ตอนนี้ก็ได้รับบททางด้านนี้เยอะไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดี
โอ้ โอ้ย
ไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรี
โอ้
ดวงมันจะไปหรือเปล่าไม่รู้นะ
งั้นงวดหน้าก็เลือกพี่ตุ่มเลยแล้วกัน
เอาเหรอ
นะคะเราเลือกกันดีกว่าว่าป้ายจะให้ใครบ้างเชิญทางนี้เลยค่ะ
ครับ
เริ่มจากอารอนค่ะพี่ตุ่มจะให้ใครคะ
อารอนนี้ก็ต้องเป็น
ให้ใครครับ
แดนนี่แดนนี่ให้แดนนี่
อาหารปลาสูตรพิเศษของ CP ค่ะ
อันนี้เราต้องอยู่เอง
อันนี้พี่ตุ่มอันนี้ของพี่ตุ่มเลือกนะคะน้ำมันยาตรานกอินทรีดมบรรเทาหวัดทาบรรเทา
อันนี้คุณหมาม
มะขามแก้วมารุโจ้ค่ะ
อ้าวคุณเด๋อ
พี่เด๋อไอเด๋อมาลูกจ้อ
ครับพี่เด๋ อพี่เด๋อและ
ชุดชั้นในโอโนโน
ก็ต้องเป็นของคุณ
เท่
ครับผม
โอโนโน
โอโนโน ครับ
ทั้งหมดมีระเบิดอยู่4ลูกนะคะดูสิคะว่าใคร
ครับสำหรับท่านแรกเอาไปเลย
แม่
ปั๊ม
ไป สอง
ของคุณเท่ง2ลูกค่ะของคุณเด๋อ
ครับ
ค่ะ แรก
โอ้ย
1 2 3ค่ะ 3ลูกของคุณ
นี่ของคุณชลิตของพี่โตมชลิต
ตบ แรก
เจ้ เจ้ เจ้
2ลูก 2ลูกน้ำมันยาตรานกอินทรีแร
ครับ ของคุณใหม่นะครับ
ก 4 ลูกเอ๊ะ
ต่อไปอารอนสุดท้ายแล้วของใครครับ
ดีแน่น
ของดีแน่นแดนนี่
ของเดนนี่
ก็ต้องเหลือ 3
3 รอบนะคะตอนนี้นะคะคุณแดนนี่กับคุณเด๋อมีคนละ3 คุณตุ่มกับคุณเท่งเขามีคนละ2 คุณหม่ำนะมีมากสุดมี4รู้สึกไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่มูนี่โดนบ่อยใครจะโดนไม่รู้ต่อไปช่วงต่อไปรู้แน่ค่ะ
ครับ ครับ
ถึงรอบนี้นะคะถอดสลักระเบิดเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะคะเด็กหญิงชนิดาศรีหราชจังหวัดกรุงเทพไทยว่าคุณมัม มีสิทธิ์มากทีเดียวนะคะน้องชนิดารอไว้เพราะคุณมัมนี่ถึง
สี่ครับ
ถ้าวันนี้พี่ตุ่มเข้าออก2รอบนะคะถ้าไม่โดนระเบิดเลยเรามี
ทองหนัก1 บาท
รอบละ1 บาทจากไอศครีมวอลลอบมอบให้นะคะแต่ถ้ากลับบ้านโดยไม่โดนระเบิดเลยนี่มาตรงนี้ค่ะ มี ของรางวัลให้อีกพิเศษนะคะ เป็นเตารีดไอ้น้ำฟิลิปซึ่งมีระบบป้องกันการเกิดตะกรันคุณแม่บ้านสามารถใช้น้ำประปาเติมได้เลยนะคะไม่ต้องไปเอาน้ำวิเศษวิโสที่ไหนน้ำประปานี่แหละเติมได้สะดวกสบายเตารีดไอ้น้ำฟิลิปรีดลื่นรีดเรียบรีดเร็วกว่าและผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าฟิลิปมอบให้พี่ตุ่มหมดเลย ไอศครีมวอลค่ะจะเป็นของใครคนแรกนั้น มาดูกันน้องชนิดาลุ้นกับคุณหม่ำไปด้วยนะคะ1 2 3สลักระเบิดเรามีทั้งหมด5 อันพี่ตุ่มจะเลือกอันไหนคุณเท่งคะ
1 ถึง 5ครับ
3แหมธรรมะแมง
3ค่ะ3จะโดนหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
1 2 3
ขยับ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 เข้ามาไว
ผ่านไปแล้วป้ายต่อไปค่ะ
รองเท้า
ปิ๊งปิ๊ง อ้าว BS Junior รองเท้านักเรียนค่ะ1 2
2 3
แล้วอย่างนี้แล้วเกิดกรณีอย่างนี้ว่าไง
กรณีอย่างนี้แปลว่าอะไรก็ต้องเข้าคนเดียว
มันก็ต้องจะ
ไม่แล้วแจ็คพอต
แจ็คพอตแตกก็ต้องจ่ายเข้าไปคนเดียว
เฮ้ย แจ็คพอตแตกต้องจ่ายเหรอ
จ่ายดิ
ครับผม
ยินดีที่จะให้เด็กหญิงชนิดาได้ 500,000
ไม่ใช่แจ็คพอตแตกพี่ต้องจ่ายให้ชนิดาเขา
เบอร์อะไรครับ
เบอร์5
เฮ้ทำไปเลยพวกการศึกษาน้องทำไปเลยแตกไปเลยเลิกไปเลยตายไปเลย
แหมใส่อารมณ์แล้วเกินใส่อารมณ์แล้วเกิน
เวลาแตกมีใครไหมมีแต่หม่ำคนเดียว
อ้าว
ช่วยเหลือคนทางบ้าน
เวลาแตกจะมีใครก็ต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลสิ มาช่วยกันการศึกษา
พร้อมแล้วทุกคนเริ่มนับ
1 2 3
โอ้โหนี่น้องเขารุ่นนะแตกแตกแตกโอ้
มา พี่ตุ่มเลือกต่อเลยค่ะ
มีสิทธิ์ อีกหนึ่งแผ่นป้ายครับอะไรดีครับ
สมุนไพร
ดอกบัวคู
สมุนไพรดอก่บัวคู่ สมุนไพร <laughs> หนึ่ง สองสาม
บวกบวกบวก
บวก
มีเพื่อนด้วยแล้วขอเป็นเพื่อนพี่ตุ่มด้วย
ฮะ
อีกหนึ่งแผ่นป้ายพี่ตุ่ม
อยู่
พี่ตุ่มมีกี่ลูกเรื่องมามีสองใช่
สองค่ะ
สองยังไม่ได้ออกเลยใช่ไหม
ยังค่ะ
ไปพร้อมกันเลย ไปพร้อมกันเลย
เอ้า
เอาเด้อ
โบปิโก้
ฮึ
เพราะหลักมันงวดลง
แร ง หนึ่ง
ทำไมผมยาวอ่ะ
ไปบ้า
เฮ้ย
บวกเอง
มีอีกมีอีก
บวกเอง
มีอีกพี่อยากได้ใครอีก
เนี่ย
อยากได้
บวกกันเข้าไป
ตะเข่ง
นี่แต่ยังเลยยังไม่ได้เข้า
พี่เด๋อ
อ้าวโปเต้
เกี้ยวโปเต้
อุ้ยงั้นก็เข้าสามสิอย่างเงี้ย
โอ้ย
สามพี่
บางวันเข้าหมด
ใช่
เหรอ
เอา
อ่ะเข้า
เอาไปล่ะไปเข้าไป
เบอร์อะไรเข้าด้วยกัน
เบอร์สี่
เบอร์สี่ เบอร์สี่อ่ะเข้าไปเบอร์สี่
ไป
เบอร์สี่
ขอเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ทองคำ1 บาทรออยู่ค่ะ
เข้าห้องหอวิวาห์เบอร์สี่ พร้อมแล้ว เริ่มนับ
อยู่เฉยอย่าถอย
1 2 3
โชคดีโชคดี
พี่ตุ่มทองเลย
ขอบคุณคร
เลยครับได้เลยครับ
ับขอบคุณครับ
ไอศครีมวอมอบให้ไปเลยโอ้50 50ใครจะโดนลายต่อไปคุณหม่ำจะมีสิทธิ์ลุ้นค่ะมีสิทธิ์ลุ้นค่ะ
อ้าว พระราม
ลุย 1 2 3
ตอนนี้เหลือ2 กับ 1พี่ตุ่มครับเบอร์อะไรครับ
1
เบอร์2
ขอเชิญหลวงตาครับบอกรู้สึกครับ
เออก็เอาใจช่วยเองอะนะเด้อนะ ใจจริงอะไม่อยากให้เองโดนดอก
ไป มึงรู้กัน
อ้าวเบอร์2
เบอร์2นะครับ เฮ้ยกูว่าไม่ต้องชักระเบิดแล้วล่ะเนี่ย
พร้อมหรือยังครับคุณเท่ง
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
3 3
เรียบร้อยไปแล้วพี่เด๋อ
ขอโทษทีนะคร
แตกไปเลยัอ้าวถ้างั้นเราดูเฉลยหน่อยค่ะ
บ ขอโทษทีนะครับ
ดูเฉลยก่อนนะคะ
เฉลยนะครับ
อ้าว
บังหรือบัง
อะไรนี่คนอีสานไม่ได้เป็นบัง
ฟัง
เฉลยครับ
พี่ตุ่มมานี้
ครับ
วันนี้ถือว่าพี่ตุ่มรอดปลอดภัยกลับไปบ้านได้นะคะเตารีดไอ้น้ำฟิลิปรีดรื่นรีดเรียบรีดเร็วกว่าและผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าฟิลิปมอบให้พี่ตุ่มไปหมดเลย คุณวงยูนิตี้ด้วยค่ะ